ผัก นี่ปลา
ปลานิลเผาหนึ่งตัวก็กินไม่หมดแล้วค่ะ
ผักแอมผักชี อร่อยอร่อยค่ะ คำจะโต ผัก นี่ปลา กินแทนข้าว
กินคนละครึ่ง นี่เห็นไหมเนื้อปลา กินคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ประเสริฐ แซ่บๆด้วยจ้าเด้อมากินกัน
เนาะ ข้าวเช้าไม่กิน ขนมจีน มีก็กินไปแล้ว เนาะ ข้าวเช้าไม่กิน ขนมจีน มีก็กินไปแล้ว
บอ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็กินปลาเผาไปด้วยนั่งเฝ้าหนังไปด้วยเพื่อนๆจ๋า บอ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็กินปลาเผาไปด้วยนั่งเฝ้าหนังไปด้วยเพื่อนๆจ๋า หนัง <laughs> เผาหนังไว้ใส่แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋า เผาหนังใส่แกงมะขี้เหล็กเด้อค่ะนี่
ผักแอมผักชี กินแทนข้าว
เนาะมันไม่มีที่วางนี่ข้าวปุ้น โอ้ยวางไม่ได้เดี๋ยวมันจะหล่น เอามือแล้วกันจุ๊บไปเลย นี่ปลา
ผัก นี่ปลา
เพื่อนโอนมากินปลาเผาจากการ นี่การนั่งอยู่หน้าบ้านร้อนๆเลยนะเพราะ ย่างหนังไปด้วย เนาะ นี่หนัง <laughs> เผาหนัง ไว้ใส่แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋า เผาหนังใส่แกงมะขี้เหล็กเด้อค่ะนี่หนัง <laughs> เผาหนัง ไว้ใส่แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋า เผาหนังใส่แกงมะขี้เหล็กเด้อค่ะนี่
เนาะ ข้าวเช้าไม่กิน ขนมจีน มีก็กินไปแล้ว
นะคะเพื่อนๆจ๋า หนัง <laughs> เผาหนังไว้ใส่แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋า เผาหนังใส่แกงมะขี้เหล็กเด้อค่ะนี่
เนาะ ข้าวเช้าไม่กิน ขนมจีน มีก็กินไปแล้ว เนาะ ข้าวเช้าไม่กิน ขนมจีน มีก็กินไปแล้ว คลิปนี้จะมีเสียงนะคะเขาอยู่หน้าบ้าน
หนัง <laughs> เผาหนังไว้ใส่แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋า เผาหนังใส่แกงมะขี้เหล็กเด้อค่ะนี่
มีก็มีนะคะ ใช้การกินขนมจีนนะคะ มีก็มีนะคะ ใช้การกินขนมจีนนะคะ
เพื่อนโอนมากินปลาเผาจากการ นี่การนั่งอยู่หน้าบ้านร้อนๆเลยนะเพราะ ย่างหนังไปด้วย เนาะ นี่
กินแทนข้าว มีก็มีนะคะ ใช้การกินขนมจีนค่ะ ผัก กินปลา เนาะ ข้าวเช้าไม่กิน ขนมจีน มีก็กินไปแล้ว
เพื่อนโอนมากินปลาเผาผู้จัดการ นี่การนั่งอยู่หน้าบ้านร้อนๆเลยนะเพราะ ย่างหนังไปด้วย เนาะ นี่กินคนละครึ่ง นี่เห็นไหมเนื้อปลา กินคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ประเสริฐ แซ่บๆด้วยจ้าเด้อมากินกัน
ผัก กินปลา ผักแอมผักชี เนาะ ข้าวเช้าไม่กิน ขนมจีน มีก็กินไปแล้ว
ปลานิลเผาหนึ่งตัวก็กินไม่หมดแล้วค่ะ กินคนละครึ่ง นี่เห็นไหมเนื้อปลา กินคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ประเสริฐ แซ่บๆด้วยจ้าเด้อมากินกัน
เมี่ยงปลาเผา กินปลาจะได้สมองดี ในการชอบกินปลา
เราอายุเยอะแล้วเรากินปลา
ผักแอมผักชี
หนัง <laughs> เผาหนัง ไว้ใส่แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋า เผาหนังใส่แกงมะขี้เหล็กเด้อค่ะนี่น้องมันไม่มีที่วางนี่ข้าวปุ้น วางไม่ได้เดี๋ยวมันจะหล่น เอามือแล้วกันจุ๊บไปเลย นี่ปลา
คลิปนี้จะมีเสียงนะคะเพราะอยู่หน้าบ้าน กินแทนข้าว
นะคะเพื่อนๆจ๋า หนัง <laughs> เผาหนัง เผาหนังไว้ใส่แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋า เผาหนังใส่แกงมะขี้เหล็กเด้อค่ะนี่กินคนละครึ่ง นี่เห็นไหมเนื้อปลา กินคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ประเสริฐ แซ่บๆเด้อจ้าเด้อมากินกัน
คลิปนี้จะมีเสียงนะคะเพราะอยู่หน้าบ้าน ให้เพื่อนๆเห็น เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า มีผักเนาะ
หนัง <laughs> เผาหนัง เผาหนังไว้ใส่แกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆจ๋า เผาหนังใส่แกงมะขี้เหล็กเด้อค่ะนี่เนาะมันไม่มีที่วางนี่เขา